เมืองอุดร
เมืองอุดร
ทางเข้าบ้าน อันนี้เป็นทางเข้าบ้าน อันนี้บ้านดอนภู
เออ คือเป็นหลุมแบบนี้
จังหวะ
ก็เคยมาเห็นเนาะ
เพิ่งเคยมาคือกันบ้านนี้ ท่องยุทธภพ <laughs> มื้อนี้
คิดว่าบ่มีจังซี่เนาะ
มีแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ปล่อยไว้โดนดอก บ่แม่นนี่บ่อันที่เฮาจะมาวัดป่านี่มั้ย
น่าจะแม่นคืออยู่
เป็นวัดป่า วัดป่าบ้านดอนภู ลองเข้าไปเบิ่ง
เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา เขาบอกเลี้ยวขวา เอามีหมาเฝ้าข้างหน้าไปเลย
ก็ลองเข้าไปเบิ่งนะครับ ว่ามันเป็นจั่งใด เพิ่นให้เข้าไปเบิ่งบ่ อ่ะ อันนี้ อ่ะ ค่อยย่างไป
เอาไล่ อ๋อ ถูกค่ะ
ลง ลง
อันนี้ก็ค่ะ
จะค่อยย่างไป อันนี้วัดเป็นสถานที่ปลอดบุหรี่สุราและสิ่งเสพติด
อ๋อ
อันนี้มันก็จะมีเป็นวัด เป็นรูปปั้นหลายๆ นะครับ ปู๊น แม่น องค์ใหญ่ๆ เห็นบ่ทั้งคน
รูปปั้นใหญ่ๆ ทั้งปู๊น
ก็บ่เคยมา บ่รู้ว่าเข้าไปแล้วเขาเจ้าจะอันนั้นบ่ ปู๊น ทั้งปู๊นก็มี ค่อยย่างไปเรื่อยๆ เห็นอันใดก็ถ่ายสู่เพิ่นเบิ่ง
ย่าน
เพราะว่าครั้งแรกที่มา เฮาก็บ่ค่อยรู้ว่ามันมีอิหยังแหน่
มีหมาพร้อม
เออ หมาก็
ย่านหมาสีดำ
อย่างน้อยมันก็คาบขาเท่านั้นล่ะ เป็นรูปปั้นนะครับ เป็นปั้น เหมือนกับว่าเป็นเทวทูต เป็นเหมือนกับที่เพิ่นปั้นอยู่ไอ้นั่นบ่ รูปปั้นอยู่เหมือนกับอยู่
เอ้า บ่เอาแล้วเด้อบัดนี้ ข้อยบ่ไปแล้วเด้อ
ย่านหมาแล้วครับพี่น้อง นี่ เทวรูป เทวรูป คือจั่งเหมือนกับอยู่ศาลาแก้วปูนแหม สีขาวๆ เห็นบ่
แม่น
เพิ่นมีแต่ปั้นใหญ่
ปั้นใหญ่ๆ หลาย วันนี้เฮาบ่เคยมาจักเทื่อ
บ่
ครั้งแรกแหละพี่น้องนี่ บ่ไปแล้ว หมาเห่า
ย่านหมา กลับเนาะ อ่ะ เป็นที่ เป็นวัดป่าเนาะครับผม มีเทวรูปหลายๆ เพิ่นว่า หลาย แฮ่งเข้าไป
ไปฮอดทางในแฮ่งหลาย
แฮ่งเข้าไปลึกแฮ่งหลาย
แม่น แต่ว่าเฮาย้านหมา
มันสินำกัดเฮาบ่
ผมบ่เอานำข้อย
มันเป็นที่สงบเนาะ
แม่น
อ่ะ บ่ได้เข้าไปกราบพระกราบหยังดอก อ่ะ กราบอยู่นี่ล่ะ
กราบอยู่นี่
ย้านหมา
ย้านหมาหั่นแหละ เดี๋ยวมันบ่นั่น
บ่มีคน หม่องที่เฮาบ่กล้าเข้าไปคือมันบ่มีคน มันเป็นเงียบๆ นะครับเกรงใจเพิ่น
แม่น
เพิ่นอาจจะจำวัดจำศีล ไป กลับดีกว่า
กลับ เบิ่งรถเฮามีหยังเด้
มาจากเซ็นทรัล ซื้อของจากเซ็นทรัล อันนี้ อันนั้นไว้ก่อน เอาจั่งค่อยสิเปิดเผยว่าซื้อหยัง ของมินตานั่นแหละ อันนี้ผ้าห่ม
ผ้าห่ม
เป็นผ้าห่ม
ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วเอาผ้าห่มไปนำบ่
โอ้ย ไปซื้อตัว
<laughs> คิดว่าขี่มอเตอร์ไซค์แล้วเอาผ้าห่มไปนำซั่นดอก
ต้อนรับแขก เพราะว่าเอาไปไว้หม่องอีกห้องหนึ่ง
โอเค
อ่ะ คงจะกลับนะครับ รถค่อยต่อ อีกประตูหนึ่ง โอ้ พอดี
นี่
เป็นพระพุทธรูปองค์บักใหญ่
เออ นี่เพิ่นสร้างอยู่ทันแล้วเนาะ เห็นบ่
แม่น มันคล้ายๆ กันกับอันอยู่ศาลาแก้วกู
เออ นี่ประตูเขา
ประตูนี่เพิ่นบ่เนี่ย
อู้ เบิ่ง
โอ้ เบิ่งเขาทางในเข้าไป มีพระมีหยังคือกัน อ่ะ สิพากลับไปทางสามพร้าว บ้านดอนหาด บ้านดอนหาดไปออกปู๊นทางบ้านดอนหวาย
หาก็เห็นทางแบบนี้ ขี้ฝุ่น
บ้านดอนผู้นะครับ
กลับแล้วบัดนี้ โอ้ ตาเว็นส่องตาบัดนี้ มาพ้อเบิ่ง พ้อหลุมอีกแล้ว
คือเป็นตาสะออนเนาะ เห็นหลุม
เป็นตาสะออน
คิดฮอดบ้านบ่
คิดฮอดบ้านข้อยเนาะ
เนี่ย มีส่ำนั้นละ
เบิดแล้ว
พอใหญ่อยาก พอหายเหงา
นี่นะ นี่ หลุมอีกแล้ว
นะ ถ่ายซะ
มันก็พอเป็นยาดมเนาะ
พอหายเหงา พอบ่คิดฮอดบ้าน
แบบนี้แหละทุกคนไปบ้านมินตานะ ค่อยๆ ไต่ไปแบบนี้
แล้วมันหลายกว่านี้
อันนั้นมันจะหลายกว่านี้ อันนี้มันจะยังไคกว่าอยู่
เดี๋ยวฮอดหน้าแล้งมาก็หาย
<laughs>
เขาเจ้าเอามาซ่อมแล้ว
มาซ่อม เป็นครั้งแรกที่เฮามาทางเส้นนี้เนาะ
แม่น
คันบ่มาเฮาก็บ่เห็นหลุมดอกเนาะ
อันนี้ทางลัดระหว่างหมู่บ้าน หมู่บ้านหนึ่งไปหาหมู่บ้านหนึ่ง ระหว่างหมู่บ้านสามพร้าวไปหาบ้านดอนภู
แม่น เบิดแล้วหลุมนะ
เบิดแล้ว
พอส่ำนั้นล่ะ <laughs> พอได้เป็นกิน
โอ้
น้ำหยังนี่
โอ้ แม่น้ำห้วยหลวง
แม่น้ำห้วยหลวง
ห้วยหลวง
ก็ถูก น้ำขึ้นได้นี่เนาะ
เออ บ่ขึ้นปานใด นี่ล่ะที่ไหลมาจากพุ้นก็ไหลมานี่แหละ
บ่
แม่น น้ำห้วยหลวง เป็นยามนั้นก็สิขาวจานพัน
มันทางนี้ โอ้ บ่เห็นดอก โอ้
มีสะดุ้งใหญ่ บ่ค่อยตึกคือกัน สะดุ้งใหญ่แต่เก่ายายเป็นทราย
แม่น
โอ้ ไป เอา
เดินทางต่อ ไปเรื่อย
ๆ สิไปฮอดบ้านนายา
น้ำท่วมเด้แถวนี้เด้ เพราะว่ามันต่ำเด้ นี่ โอ้
พู้นน่ะ
เบิ่งบ่เห็น <laughs> เห็นหน่อยนึง <laughs> อู้ ได้เลาะแบบนี้คักอยู่เด้ ขี่มอเตอร์ไซค์อะ โอ้ เรือ เออ คัก ถ้าเฮาขี่รถยนต์น่ะ มันบ่คักส่ำนี้ มันคนละฟีลเนาะ
แม่น รถยนต์มันเห็นหน่อย
แม่น
แล้วก็มันก็แล่นช้า มันก็จะกีดขวางการจราจรผู้อื่น
ปาโธ่ ถนนงามแท้
<laughs>
เนาะ
ทางลัด สวย ทางลัดบ้านนี่นี่
บ่
จากบ้านไอ้ดอนหาดก็ไปฮอดไสบ่คนว่าซั่น
บ่
บ่เคยไปจักเทื่อ
บ่
ลองไปเบิ่ง
ลองคือมื้อคืนนี่หว่า
แม่น ไปหม่องบ่เคยไปละ
เออ มื้อคืนเจ้าก็ลองเนาะ
ตลอดเลย
<laughs>
มื้อคืน
ไป
จนได้จับ GPS
จับ GPS กลับแม่นบ่
มันบ่ฮู้ที่ โอ้ มิน ป๊าด
โอ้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 
ป๊าด นี่ ป๊าด เขาเจ้าเลี้ยงควาย ป๊าด ฝูงควายเงินล้านนี่นี่เฮ้ย
โอ้ ขายตัวหนึ่งได้หลายเด้ โอ้ 20 30 ตัวแล้วเนาะ
เออ เงินล้านนี่นี่
โอ้ ไปเรื่อยๆ ซ่อมมอเตอร์ไซค์
บ้านใดก็ไปนำทางนี่ละ บ้านนี่
<laughs> ໂອ້ ສະອອນ ຄັກຫຼາຍ ເຂົາເຈົ້າມີງົວມີຄວາຍຫຼາຍເນາະ. ຖ້າຮອດມື້ເຮົາເຖົ້າລະ ໄດ້ມີແບບນັ້ນຄືຊິຄັກເນາະ.
โอ้ย นั่นล่ะความสุขอะ
<laughs> ขี่หลังควายเนาะ ປ້າໂທ້ ສຸດແລ້ວ ทางดีอะ
เออ
เจอเมืองหลุมแล้วบัดนี้ เจอหลุมได้นิดนึง
<laughs>
ทางน้อยแล้วบัดนี้เนาะ
ใหญ่ส่ำเก่า
เขาเจ้าซ่อมบ่ทันแล้วเทื่อเนาะ
แม่น เฮ็ดไปเรื่อยๆ
เออ
ตามงบประมาณ
ฮอดได้งบเพิ่นก็มาซ่อมอีก
มันค่อยบ่อึดแนวเฮ็ด
นี่ มารีวิว รีวิวทาง <laughs> โอ้โห
หงายหลังติ
ดูดิ รีวิว
คิดฮอดบ้านแล้ว
พอดีได้มาทางเส้นนี้ นี่ อันนี้แหละ อันนี้ถือว่าก็ยังไคอยู่
มันยังไปได้นะ
ตึง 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 โอ้ กะละมัง กะละมังน้อย
<laughs>
ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ เพิ่นว่า เออ ทางไปไชยาเนี่ย ส่ำนี้แหละเฒ่า ทางไปไชยาส่ำนี้แหละ ทางความกว้าง
ความกว้างความใหญ่
เออ
เออ ก็แม่นละ ทางส่ำนี้ละ ทาง
ส่ำนี้แหละ แล่นสวนกัน
ทางไปจากนครหลวงขึ้นไปหาภาคเหนือเนาะ
แม่น
อันนี้ทางลัดไปบ้านนี่นี่ แต่ว่าถ้าทางจังหวัดไปหาจังหวัดนี่มีแต่สี่เลนเบิดแล้ว
แม่น
แล่นนี่เหยียบ 120 ซื่อๆ อยู่ อยู่ไสกันเนาะ อันให้เฮาไปขี่รถไปสายใต้ติ หรือสายเหนือ
สายเหนือ
เว้าสู่เขาเจ้าฟังเนาะ โอ้ย อันทางอยู่สี่เลน แล่นรถ 120 โลดว่าซั่นเด้ โอ้ ว่าซั่นเด้
อู้ บ่กล้าขี่แล้ว
โอ้ย บ่กล้าขี่แล้ว ขี่เร็วปานนั้นว่าซั่น
รถสามล้อเนาะ
รถ
เราบ่เคยแล่นรถเร็วปานนั้น
บ่เคย บ่เคย มันบ่เคยแล่นได้ไวขนาดนั้นน่ะนะ
บ่ถึง 100 ซ้ำอ่ะ
มีแต่
90 เนี่ย 90 มันยังหน่อยแล้ว 80 เร็วสุดแล้ว โอ้ มีไฮ่นาพร้อม
อันนี้บ่รู้ว่าบ้านหยัง บ่ฮู้จัก
บ้านหยังก็ซ่างมันเถาะ
บ้านหยังก็ซ่าง ไปเรื่อย
<laughs> ขอแต่มันมีทางไป
คันบ่ฮู้ที่อีหลีก็จับ GPS
GPS
โอ้ ได้โดดแท้เลยเว้ย <laughs> เบิดแล้ว เข้าบ้านแล้ว
โอเคแล้ว
บ้านอีหยังวะนี่
บ่ต้องถามว่าบ้านหยัง ไปเรื่อยๆ
ต้องไปนำทางใหญ่ๆ นี่แหละเนาะ นี่ เลี้ยวไปนี่แหละ
เลี้ยวไปนี่แหละ หอม ถืกกลิ่นข้าวอีกแล้ว <laughs> กว้างๆ โอ้ น้ำมาแต่ไสนี่
โอ้โห น้ำไหม
อ๋อ ถูก
หม่องนี้เป็นนาทาม เฮาไปได้บ่ล่ะ
อุ้ย ไป
ว่านี่ก็ถามเขาเจ้าก็ได้
<laughs> น่าจะไปได้อยู่ น้ำมันไหลผ่าน
โอ้ มันน้ำไหลผ่านทาง มีส่ำนี้นึง
เออ
โอ้ จับปลา จับปลา
โอ้ มีปลาจับ
โอ้
น้ำไหลผ่าน อ๋อ
โอ้ เขาเจ้ามาตึกสะดุ้ง อ๋อ
อ๋อ น้ำมันไหลผ่าน อ๋อ สะดุ้งหงายหลังมาดิ
มันตากไว้
เมื่อย
เอ้า
เอ้า ทางพุ้นก็มีอีก เฮ้ย ไปได้บ่ รถเฮาเนี่ย
ไปได้บ่นี่
<laughs>
ฮะ
จักแล้ว
เดี๋ยวถามเขาเจ้า
<coughs> เอ้า น้ำมาแต่ไสบัดนี้
โอ้ หม่องนี้ก็พอไปได้อยู่
น่าจะไปได้หรือบ่
ไปได้เป็น ค่อยๆ ไป
ค่อย
ๆ เดี๋ยว โอ้ บรรยากาศนักวะ
น้ำท่วมพี่น้อง
โอ้โห
มันเลิกบ่ บ่เลิกเนาะ บ่น่าจะเลิก
อยู่ทางหน้ามีหม่องน้ำเลิกไปได้บ่ อย่าดับเด้อ โอ้โห
พอดีได้ล้างรถเนาะ ก็น้ำมาแต่ไสวะ
น้ำหนองแด ออกมาแต่หนองแดบ่เหรอ
บ่ เอ้า
โอ้โห เออ เขาเจ้ามาอยู่ มาได้อยู่ แต่ว่ารถเขาเจ้าใหญ่
แม่น
โอ้ ได้เบิ่งน้ำท่วม
เอ้า หมากินไปยัง
จัก มันแห่นเป็นแห่นดู
เป็นหมาตายบ่โอ้
จัก
น้ำบ่ฮอด
น้ำล้น
เบิดละ บ่มีละ
เบิดละ เบิดหม่องหลบละ
เออ โอ้ ข้างหน้ามีอีก
โอ้ เป็นตาเลิกบ่ล่ะ
จัก
เออ
เดี๋ยวรถดับไปบ่ได้เด้
รถดับไป
ต้องจอดถาม
เพิ่น จอด เบิ่งก่อนบ่
จอดเบิ่งกัน โอ้ ไปได้บ่ล่ะ
จอดก่อน จอดก่อน
ตาย เอ้า หมวกเหี่ย
โอ้ย ถามนะ
ถามเพิ่น
เป็นตาเข้าท่าบ่ เป็นตาไปได้บ่ โอ้
สะพาน
<laughs>
น้ำท่วมแล้วเนาะ
น้ำท่วม ปาดเถอะ
โอ้
ได้ลุย ลุยเล่นน้ำ
เบิ่งอันผู้หญิงย่างผ่านมันก็เลิกเลย
โอ้ เพียงครึ่งแข้งเลย <laughs> ย่านนั่งแต่มอไซค์มันดับแล้ว
เออ เบิ่งบักหล้าน้อย โอ้โห โดดน้ำ
เออ <laughs> เบิ่งรถคันนั้นเพิ่นมาก่อน เบิ่งรถคันนั้นมา
ไส
ปาด
โอ้ น้ำท่วม โอ้ เพิ่นว่าไปบ่ได้ละ มอเตอร์ไซค์
เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่ามันเลิกส่ำใด
เบิ่งสะพานเบิ่งดู
เออ
มันเป็นเคิ่งพุ้นน่ะ
เดี๋ยวเบิ่งรถคันนั้นล่ะ เฮาสังเกตรถคันนั้น ถ้าว่าซั่นเฮาก็ถอย เบิ่งเด้อ มันล็อกเครื่องล้อบ่
หล่นแน่นอน
โอ้ บ่ได้ บ่ได้ ไปบ่ได้ ไปบ่ได้ ไปบ่ได้
เรียบร้อย เฮาไปบ่ได้
ไป ไป หลบ หลบรถคันนั้น บ่ได้ บ่ได้ บ่ได้
ถอยหลังเฮาอะ เฮาถอยหลัง ไปไม่ได้เลย
ไปไม่ได้ ไปไม่ได้
ไปบ่ได้ เบิ่งรถคันนั้นมาน่ะ <laughs> เต็มล้อเลยแหมเมื่อกี้อะ
บ่ได้ดอก รถเฮาไปบ่ได้ ดับแน่นอน
เดี๋ยวได้จูงเมือเด้
เออ อะ อ๋อ เกิบเขาเจ้าไปแล้ว
เอ้า เอ้า โอ้ย โอ้ย เอ้า เอ้า เอาใส่ในรถไหม
ฮะ <laughs> โอ้ โอ้ คัก <laughs> แต่ว่าเบิ่งน้ำท่วมนะครับ ทางจากบ้านดงยาง อันนี้จะไปบ้านไอ้หยังอะ บ้านครูเบลนะ
บ่รู้นะ
บ้านดอนหวาย
ลืมชื่อดอก
<laughs> บ้านดอนหวาย ว่าจะไปบ้านดอนหวายไปยังไง น้ำบ่รู้มันล้นมาแต่ไส
โอ้ ฝนคือบ่ตกนะ
เออ ฝนบ่ น้ำมันไหลมา มันสะสมพุ้นน่ะ เออ เพียงหัวเข่า
เบิ่งเขาย่างไปน่ะ เพียงหัวเข่า
อันน่ะ ขนาดอยู่หม่องสะพานเนี่ยเลิกที่สุดเลย
แม่น
คันมันเฮาไปนี่เรียบร้อย เฮาได้ย่าง ย่างเมือแล้ว กุญแจรถอยู่นี่ เอิ้นพ่อใบเตยมาเอาก็บ่ได้แล้ว เพราะกุญแจบ่อยู่
โอเค
เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ สำหรับมื้อนี้
แม่น
ทริปพากันมาเที่ยวไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆ
ทริปไปเรื่อยๆ ทริป
เป็นคลิปไปเรื่อยๆ เนาะ
อ่ะ ก็มาปิดคลิปอยู่ที่น้ำท่วม จะได้เมือบ้านแล้ว เพราะตอนนี้ก็เวลา 18 นาฬิกา 9 นาที เอาไว้ส่ำนี้ครับ เจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ
สบายดี